ยามเลสักขยานันทิวัตโนเอวเมวะเชโอตุชยสุเสยมังคะเลยปราชิตาปนังเก สิเสปะตะเวบุคเลยปิติกิสัพพพุทธนังอาคาปตววตจิตุนาคตังสุมังคลังสุบปะสังสุสิตังสุขโนสุมาโตสุตุตังภุมจลิงสุปตากินังกัญญากมังวาจากมังปตากินังปตากินังมโนกมังปณิติเตปตากิเนปตากิเนติกัตตวาลาลปติเตปตากิเนเตตระตาจุกิตา วินาปุจจเตโลกาจุกตาอุตุตาจะเปยติตตวะพุทธรัตนังอุจตังอุตมังวลังปาลินังอุปจันนังธรรมตเจนะโสตินา
แม่แพ็ก มาค้ำมาคูนมีเงินสิบพัน
นาจตุปตวะจะเปโตกาอุปตัมมิเตปิกตวะพุทธรัตนังอุจตังอุตมังวลังปาลินังธรรมธรรมตเจนะโสตินาจะเปพยาอุปตัมมิเตสา
บอกให้โชคให้มัน ให้ได้หมู่ได้คู่ก็ให้คะแนนแป้งแพทย์แล้ว
เดี๋ยวอยู่
ฮะ เนี่ยมันเนี่ย
เออ
อืม
แพงแพทย์ระบาดมีแต่เงินแต่คำไหลมาเท
อ่ะ
ให้ป้องแรกแกดมาผู้เก่าแล้วก็เลยไปใช้
อ่ะจับเจ้าอ่ะ จับ
เนี่ยเอา ฮอดฮอดจับฮอดสิได้แล้วบาทนี่สิได้
โย่ผู้เก่าบ่อยากได้เด้ลุงเอ้ย
สิได้แล้วบาทนี่สิได้แล้วบาทสิได้
อยากได้ผู้ใหม่เรื่อยเด้
อ่า
เอาผู้เก่านะเฮ้ย
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่าสบายดีสวัสดีพี่น้องสบายดีเนาะ นี่ก็มาอ่าผูกแขนรถ
โอกาสะโอกาสะถึงกาลดูปีงานเดือน
ของลุงมื้อนี้พี่น้อง ผูกแขนรถ
เดือนนาไม่มาเจ้าผู้อาใหญ่ไทยราศีพามุงอนิสุริถึงลาดูขีดเดือนสาม
รถใหม่เนาะโอ้ รถไทยพี่น้องอ๋อ อ่องต้องนะพี่น้องอาทีเนาะ
นางสมงามนรถนาแก้วอาจนำมาแล้วจ้าเจ้าจึงลาพรลมนาพัดนวดในงานแล้ว
ได้
เขาจึงเอาอภังแก้วเบิกอาคุณอาขวัญมีผู้อาพันและมากาเจบ นี่ละม่อมาเก พังอาพังอาพรแล้วใบอาสีมีทั้งอาหวี
โอ้เบิดแล้ว
หวีและ
ชงแล้วเคยแต่งอยู่ให้เราของขวัญในวัดในว่ากัน
มีทั้งอาหวีและตังอาแก้ว พอลวดแล้วกังอาจกกังแยงมีทั้งอาของหอมมาแล้วเป็นอาผลละอืม พาเป็นอาผลนาตัวลวดจันมา ภายผู้พาแขนมีทั้งอาแหวนและอาศัยและซอยผู้พุงตัวคอย
ใส่แหวนใส่ก้อยใส่ซอยใส่คอแล้วฮะนี่
สิงมาหามีทั้งอาบุปผา
มีเบิดแล้วว่า
อ่ามีประกวนคุณแนวแล้ว
มาลาดวงดอกกระไม้ มีทั้งอาเทียนทุกใต้ใส่ในพามีทั้งอาสุราและ
มีเบิดแล้ว
เทียนก็มีละ
ไก่งาต้ม มีทั้งอาหวานและสมข้าวต้มและ
สุราก็มีแล้วเหล้านี่
บ่เอาดอกเรา
เผือกกะมัน
เครื่องชมและของหวานนี่
เนื้อสัพพสนามีทุกขยิงนานามี
ครบเบิดแล้วนะ
นานามาสู่อันจัดหางมาสาพัดอภพเขาจึงไปลัทนาอาจารย์ผู้ฉลาดมา อาจคุณขวัญ
มานั่งศาสตร์คูณขวัญ
วาชีสีสิทธิพังอภรมหาไกงาสอนห้องห้องเฮา ห่วงเฮาหาคอยจริงเชิญคนเจ้าให้เข้ามาว่ามาเยอะคนเลย
มาเยอะขวัญ
มาเยอะขวัญเอ
เจ้า
้
ขวัญรถขวัญลางเลย
ย
ขวัญเจ้า
เยอะมาเยอะ
อ่าทั้งขวัญ
แปรแกงไม่ได้ใน
เลย
ทั้งขวัญเจ้าเฮือนเจ้าชานเจ้ารถเจ้าล่างเนี่ยให้มาพร้อมกันให้อยู่ดีมีแฮง
ดงเดินนายาคอยมา สามือนี้วันนี้มาเยอะคนเลยขวัญเจ้าไปแก่
มีแห้งแล้วบาทนี่
บ่ให้มาแต่ขวัญรถได้ทั้งขวัญคนขวัญผู้เจ้าผู้จอมได้
ให้ แก่เขาคอยมาสามือนี้วันนี้
<laughs>
คำคูณแล้วบาท
ขวัญเจ้าไป
คำ
นี่คำคูณ
แก่เขา
คูณละ
คูณขึ้นแล้ว
เล่า ชงเจ็กไทยลาวและเวียดนาม
บ่แพ้เจ้าบ่ให้แพ้จอมแล้วบาทนี่มีแต่ให้ได้เงินได้คำ
กัมพูเจียคอยมาสามือนี้วันนี้ว่ามาเยอะคนเลยชีชีมือนี้ว่ามือดีถ้า
เออให้ร่ำให้รวยแล้วอันนี้ บ่ให้ค่าให้ค่า
ไปสะดวกมาสะดวก
คอยสักกาบางอาสีรถตาแก้วสู่คนนาแล้วให้เจ้าอยู่คุณเฮือน
เนี่ย
หลายลาดูปีงานเดือนความความเขาให้เจ้าหักกาสาไว้
มาเยอะให้พังความบดความงอเปิ้นชูเปิ้นซอยให้ อืมให้สวัสดี
พุงวางมุงวางควาย
ถึงยามให้บ่ให้
ให้อยู่สุขจังบายทางอาคูให้อายุ
รักษาไว้
หา
อ่า
เงินคำกำแก้
มันนายืนยาวพุงลากไทย
ยามให้บ่ให้คัด
ไหลเข้ามา
แหละ <coughs> จีน
ขายามนาบ่ให้คัดแข้งและลดล่างก็ได้ให้
มาเทียงว่าจ้างให้คอยเพี้ยนอด
อยู่ดีมีแห้ง
<coughs>
อ่า ให้ใช้สะดวกไปสะดวกทั้งผู้เจ้าผู้จอมไหน
ให้
เออ
คอยเพียนอด
บ่แม่นแต่รถไหน
ทางคดเดือนนายากเจ้ายาล้มสะแข้ง
ให้อยู่ทางเฮ็ดทางช่าง ในครอบในครัว
คันว่าได้ หาแก่ของนักให้เจ้าไปค่อยๆ
นี่
แก่ของนักบ่ให้แล่นแห้ง
พุงเด็กกันน้อย เขาขี่ไปนำเขาบ่ฮู้ยำมาเก่งเจ้าอย่าได้
นี่
โอ้ผู้เจ้าขี่ไปนำวะ
เครียด หาพุงเด็กกันน้อยเจ้าอย่าได้หัวชา
ว่า เนี่ย โยไปเครียดได้ขี่รถเต็ม
คนทั้งหลาย เขามา
บ่ให้
รถเต็ม
เที่ยวจ้าง
ชักให้คาแล้ว
บ่ได้เครียด
ให้เจ้าคอยอยู่ให้ช่างหลายปีให้เจ้ามีราชมีเฮืองหงพุงตุคอยก่อ
บ่ได้เครียดแล้ว เออวันนี้
อยู่เย็นใจความจังอะไรอย่ามาใกล้
ให้มีแล้วบ่ให้มีความจังไรมีแต่ความอยู่ดีมีแห้ง
อย่ามาใกล้ อย่าให้เกิดให้ปังเถิดเปื้อนนางแก้วเพ่งทุนให้เจ้าว่าคุณเฮือน ให้เจ้าคุณเฮือน
คูณชานคูณเฮือนคูณชาน
เป็นนางแก้ว ธรรมราชให้เจ้ามันนื่นร้อยพันปี
เออ
ให้เจ้ามี อย่าได้มีบาปปะปังทุกข์ยากอย่าได้มาใกล้
บ่ให้มีหยังละบ่ให้มีเคราะห์มีเข็นบาดนี้
จักกระเถือกจักจ้ามว่ามาเยอะคนเลย
ชูเล่าวางควันแล้วฮะนี่
บ่มีหยังเลย
โอมสีใส่
อ่าบ่ให้
เหตุมา
สัญญู
มีหยังมีแต่
ใกล้มาทัดเลย
ภวังสยามังสมังส
ความ ร่ำความรวย
นั่นอันนี้
วุต
ความสุขความเจริ
มีการเฮ็ด
า
ญ
สร้างอ่า
สาธุ
เด็ดบาทนี่
ติดรถทำติด
รถ
ติดอันแน่รถติดอันแน่
ติด ติดหมดท่าแล้วก็ติดปุ๊บเลย
อืม
เด็ด
เฮ็ด นี่ คำคูณคำ
ความเจ็บผมมาใกล้ความไข้ผมมาตาย
พี่พี่พี่ ผูกแขนรถพี่น้อง เอ่อตามเสื้อเนาะเพิ่นว่าผูกแขนให้มัน อยู่ดีไม่แห้งให้อ่าโชคหมาน ร่ำรวยพี่น้อง ออกไม้สามค่ำเดือนสามพี่น้องเนาะเพิ่นว่า ไขประตูเล้าตูเฮียเด้อมื้อนี้พี่น้อง
ก็ได้ อย่าไปบายปักเตะปักเตะอ๋อนะ
วัฏเออ
อย่ามองอย่ามองเตะอย่ามอง
เทนโตโพธิยามณีสัพพยานันติวัตโตเววัจโยตุเตยตุเตยมังคลิยปลาจิตาปโนปิติปตาวิปเลอภิสเกสปพุทธนังอัปปะปโตบุวตติสุนักตังสุมังค
ง่วง
กินข้าวก็ได้
ลังสุบาปตังสุสังสุปโรตุมาโต
คือเรื่องระบาด
สุเรตังสุมาเชมิสุปตากินังกายกมังวัจจากมังวัตากินังปตากินังโลกังปานิติปตากิเนปตากิเนนิกตาปตาติปตากิเนเตตาระตาสุกิตานาพุทธเตอโลกาสุกิตาสุตาเตเตติกตวะพุทธรัตนังโอเตตังอุตมังวลาปะลิงอุตมนังสัมมาเตเตโสตินาจุปตวะสัพเพพยาอุปชัมเปเตติกตวะสักขลตนังโอเตตังอุตมังวลาปะลิงอุตมังวลาปะลิงตัตเตโอตุ
ก่อนที่พูด
วายาดีมีเองมันยืนมันนกเรือ แต่เพ่งเพ่งข้าความเพ่กันทุกศัตรูด้วยเหตุบอกว่าฟันมันมันต้องความ
ใกล้มาทันในบาทนี่มา
ตกใต้ให้มีผูกมาตัวเรือตกตัวไม่ถูกปูนตัวฟัง โตมาข่าวนี้ผู้มาไหวดกพลุกจำเนินเจ้ามีรัศมีรังสีมีเดชยุทธาปะพุปะเตเตมีอนุปัญญาลอยตาเปสุขังพลังมันเยอะเยอะ
อ่าถูก
โอ้ย
โอ้เนาะคล่องเนาะเพิ่นเว้าเพิ่นหยังเนาะโอ้ยเรียนลอยๆนะ <laughs>
ไปซิดแล้ว
เห็นบ่
ไปไปนะแม่บ้านนี่เจ้า
ซิดเอานะแม่
แม่
มันเสร็จก่อนมันซิดน้ำ
อืมซิดโลดโหดโลด
ที่จะว่าเอานี่
อ่า
ไปเจอแล้วสักเพื่อน
ไปกินอยู่แดดก็ได้
จัดไปทางไหน
เราเขาจะ
เออเราไม่ใช่เจ้ากินแล้วนะ เรา เอากาดไปกูไปกูกินแดดก็ได้แล้วน้ำ กินข้าวแล้วก่อนน่ะ
เอาอยู่ห่มมักได้
ไปใช้เรียกจะคอยรักเมื่อเลยครับ
พุ่นนะ
อ๋อเนาะ
ว่างนะฮะ
อ่าพี่น้องเรียบร้อยเพิ่นก็
แต่จัง
กินข้าวกินน้ำเนาะ
ว่านั่นบ่
อืม
ลงลงบ่ตรงนี้ดอก
เรียบร้อยว่าทำพิธีแบบอ่าสู่ขวัญแบบ บ้านเฮาพี่น้องหรือว่าแบบ ประเพณีลาวเราเนาะ อ่าผูกแขนรถเพิ่นว่า ออกไม้สามค่ำเดือนสามเพิ่นว่า
ไปใช้บ้าน ง่ายบ่ใช้บ้าน เอานี่แหละ น้ำก็ได้บ่มันบ่หรอก
พู้นนะเอาผ้าตัวนั้นลง
กินกินนี่ก็ได้ตัว
พู้นเอาผ้าตัวนั้นมาสิ นะหำหำไปดึงผ้ามาออกทางแดดให้เพิ่นนำ
เอานี่แหละเอานี่แหละยายกูย้ายบ่บ่ไง เอานี่แหละเอานี่แหละฟาดรถมันจะไปใช้
เอาไปย่อนะไหม
มันบ่หนาวดอก
เขา เพราะไก่ย่อขึ้นนะ
กินแล้วก็
โอเคพี่น้องติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
ไปแล้วบาทนี่ บ่หนาวไปได้ดอกยังสิย้ายเพื่อสิกู้ชาติ
หักไหม
บอกกู้แล้วให้เอากับนี่รู้ละ
นั่นแหละจะว่าลุง